แอร์ว่าเย็นครับฮ้อนยามขี่ล้างจักหน่อยครับล้างก็เช็คระบบน้ำยา ครับแผง คอยแอร์รถนะครับมันจะอยู่ ข้างหน้าหม้อน้ำครับเดี๋ยวเราล้าง ตัวคอยฮ้อนก่อนเดี๋ยวเราจะมีมั่งล้างคอยเย็นข้างเทิง
เดี๋ยวซ้ำอีกก่อน
ก่อนนี่ ไปยังไงวะ
ลงมันลงอยู่บ่แต่ว่าน้ำดำปื้อๆอยู่เด้
ว่าได้ว่าภาพกูหักลง
บ่หักดอก นี่ครับฉีดล้างแล้ว มันออกอยู่บ่
วะเหมือนเราจังใส่น้ำยาจับเนาะ เยอะเยอะน้ำไม่ดับอยู่ เอาให้ร่อนเอาให้ร่อน
เบิ่งได้บ่วะบ่ได้ปะ นี่ครับ ฉีดล้างแน่ครับบ่เห็นครับ แล้วกล้องเอาไปมั้ง
มันอาจสีแง่ยากจังหน่อยครับแต่ว่าเป็นอย่างเรามีน้ำยาจับ ฉีดน้ำให้เปียกนะครับจะใส่น้ำยาเข้าไปมันติดกดออกอยู่
โอ้กล้องฉีดแล้ว
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว
ค่อยครับ สีลงไปเลยครับแต่มันติดเป็นไงตัวหุ้งใหญ่จัง
ปวดบกบกหลด ขาเสีย ก็บ่ฉีดใส่อัน หม้อน้ำน้ำเนี่ย
ใช่อยู่
แห้งอยู่เด่น
บ่ได้ผสมบ่ บ่ให้ผสมบ่ผสมเลย
ขาดย้อนเลย หมดเลย
เอาหลบของเขา
เอาละ
หลายพุ่น
ถือบ่ข้างใน อู้เตรียมว่าตรงเวลาครับ เทิงๆนำ ไปเฮียนอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวรอประมาณ30นาทีครับเดี๋ยวรอมันกัด เบิ่งสังเกตเบิ่งน้ำครับ กัดออก
คือช่องมือด้วย
น้ำข้างล่างครับต่ำปื้อๆเลยครับเดี๋ยวรอมันทำงานครับตอน มันจะฟดออก เอาน้ำฉีดก็สะอาดระดับหนึ่งแล้วครับ ใส่น้ำยาอีก นี่ครับ
น้ำจะคือไม่ปุ๋ยหลัง
นี่เบิ่งน้ำครับน้ำที่ล่างออกดำปี้ๆ เดี๋ยวเติมน้ำครับน้ำเบิด น้ำเติมน้ำ อิ่มตำขามนกเกิด ดูครับดูสีน้ำดำปื้อๆ แล้วตอนนี้เปลี่ยนจานครีมเข้าไปล้าง ล้างจนกว่าน้ำที่ใสครับมันยังสะอาดดี
หัวบอกจะได้กองเครื่องมือกูจัก
นะครับ